สวัสดีครับ Bible Before Breakfast นะครับ วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อนะครับ พระคัมภีร์บทเดิมนะครับ มัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้เราจะเอาตั้งทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ข้อหนึ่ง จนถึงข้อ สิบเอ็ด นะครับ เราจะข้ามตอนต้นไปเลยนะครับ ผมคิดว่าเราอ่านมาหลายวันแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงสาวกทั้งสองคนนั้นก็ไปทำตามที่พระเยซูตรัสสั่ง จึงจูงแม่ลากับลูกของมันมา และเอาเสื้อผ้าของตนปูบนหลัง แล้วพระองค์ได้ทรงลานั้น ฝูงชนเป็นอันมากได้เอาเสื้อผ้าของตนปูตามถนนหนทาง บางคนก็ตัดกิ่งไม้มาปูตามถนน ฝ่ายฝูงชนซึ่งเดินไปข้างหน้ากับผู้ที่ตามมาข้างหลัง ก็พร้อมกันโห่ร้องว่า โฮซันนา แก่ราชโอรสของดาวิด ขอให้ท่านผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ โฮซันนาในที่สูงสุด เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มแล้ว ประชาชนทั่วทั้งกรุงก็พอพากันแตกตื่นถามว่าใครหนอ ฝูงชนก็ตอบว่านี่คือ เยซูผู้เผยพระวจนะ ซึ่งมาจาก นาซาเรตแคว้นกาลิลีครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเรา ขอพระเจ้าทรงเปิดเผยให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์และแผนการพระองค์ผ่านพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ วันนี้เป็นเรื่องซ้ำๆนะครับ สิ่งต่างๆที่คุณเจอทุกๆวันนะครับ แล้วดูเหมือนว่ามันเหมือนเดิมเลยตื่นเช้าขึ้นมา ต้องมาเปิดพระคัมภีร์อ่าน หรือจะชงกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้ มันดูเหมือนซ้ำๆเลยครับ ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ เอ้ย พระคัมภีร์ข้อนี้เจอแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เอ๊ะ สิ่งเหล่านี้พูดซ้ำอีกแล้วนะครับ คุณลองมองด้วยสายตา ของคนเดิมแต่มองสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดกับคุณดูสิครับ นะครับ นอกจากสาวกทั้งสองคนทำตาม พระเยซูคริสต์สั่ง นอกจากสิ่งที่จะสำเร็จตามพระวจนะของพระองค์แล้ว เรื่องนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้าลงไปประเด็นแม่ลาลูกลานะครับ เป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแม่กับลูก มันกำลังลูกอ่อนอยู่ตามแม่ ทำไมไม่แยกแม่ลาลูกลาหรือว่าทิ้งลูกลาไว้ นะครับ มีหลายอย่างให้เรามองภาพนี้ลงไปนะครับ แต่วันนี้ผมอยากให้เรามองฝูงชนครับ ฝูงชนเป็นอันมากครับ ฝูงชนเป็นอันมากนี่เป็นคนที่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เวลานั้นนะครับ เอาเสื้อไปไงครับ ปูบนถนนครับ โอ้โห เสียสละนะครับ เสื้อปูบนถนนนะครับ บางคนไม่มีเสื้อหรือว่าอาจจะไม่สะดวกตัดกิ่งไม้มาปูตามถนนนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของวัน Palm Sunday ใช่ไหมครับ เอาใบปาล์มมาวางปูนะครับ คนที่เดินไปข้างหน้านะครับ กับคนที่ตามมาข้างหลังทำอะไรครับ โห่ร้องด้วยกันครับ ช่วยกันโห่ครับ อย่างกับแห่ขันหมากเลยครับ โฮสนา โฮสนาใช่ไหมครับ สรรเสริญพระเจ้า โฮสนาคือคำสรรเสริญพระเจ้า ขอให้ท่านผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญนะครับ คำนี้คนไทยเราคุ้นเคยครับ ทรงพระเจริญนะครับ เขาโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้านะครับ แก่ราชโอรสของดาวิดนะครับ เขาเชื่อเขารู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นวงวานวงวานของดาวิดนะครับ เขาบอกเลยครับว่าท่านผู้นี้คือผู้เผยพระวจนะนะครับ ผู้เผยพระวจนะตำแหน่งนี้เป็นคนของพระเจ้านะครับ ฝูงชนถามว่าใครหนอนะครับ มีคนถามใครหนอประชาชนทั่วทั้งกรุงนะครับ ฝูงชนตอบว่านี่คือพระเยซูผู้เผยพระวจนะที่มาจากนาซาเรตนะครับ แต่มาจากนาซาเรตมาจากกาลิลีตามคำทำนายหมดเลยครับ เป็นไปตามพระวจนะพระเจ้าพูดไว้นะครับ ประชาชนรู้อยู่ในใจแล้วครับ รู้อยู่ในใจ บอกคนอื่นด้วยว่านี่คือพระเยซู พระเยซู นี่คือผู้เผยพระวจนะ นี่คือบุตรหลานของดาวิด นี่คือราชโอรส นี่เป็นไปตามพระคัมภีร์บันทึกไว้เลยนะครับ มีเขียนไว้ถึงพระเยซูคริสต์ นี่คือราชโอรสของดาวิด นี่คือกษัตริย์ที่มาในฐานะคนที่ถ่อมสุภาพทรงลูกลา นี่คือคนที่เป็นไปตามคำทำนายไว้ครับ เวลานั้นเขาชื่นชมยินดีทั้งกรุงเลยนะครับ พระคัมภีร์บอกนะครับ ใช่ไหมครับ เราดูดีๆนะครับ ประชาชนทั่วทั้งกรุงรู้แล้วนะครับ ได้ยินกับหูนะครับ แล้วก็มีคนคิดว่าเชื่อเยอะด้วย เชื่อเยอะมากเลยนะครับ เรียกว่าตอนนั้นเอาผมให้แบบไม่น่าเกลียดนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝูงชนทั้งเยรูซาเล็มรู้พระเยซูคริสต์เป็นพระมาสีหา รู้ว่าพระองค์มาเป็นกษัตริย์ครอบครอง รู้ว่าพระองค์มาจากวงวานดาวิด รู้ว่าพระองค์มาในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้านะ เพราะเขาบอกงี้ครับ ขอให้ท่านผู้ที่เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ คุณลองคิดดูครับประชาชนเวลานั้นนะครับ ถ้าเราเป็นประชาชนหนึ่งในนั้นด้วยครับ เรารู้ครับ เรารู้รู้ เราเชื่อ เราเชื่อ เราพูดด้วยปากเราด้วย เรารับด้วยปาก เราเชื่อในใจด้วย เราสรรเสริญด้วย แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ seven day later คนเหล่านั้นกลับมาบอกว่า ตรึงเขาที่กางเขน อะไรเปลี่ยนความคิดของคน อะไรเปลี่ยนคำพูดของคนในปาก มีหลายอย่างนะครับ ถ้าคุณจะไปดูทฤษฎีของการคิดสมคบของพวกฟาริสีปุโรหิตนะครับ อาจจะมีเงินมาเกี่ยวข้อง อำนาจ ความกลัวว่าชนชาติจะถูกทำลาย หรืออาจจะเกี่ยวเกี่ยวข้องกับการคิดคดทรยศและแผนการของผีมารซาตานที่ต้องการที่จะนำคนเหล่านั้นให้หลงผิดไป คุณ เป็นฝูงชนผมก็เป็นฝูงชนนั้นด้วยอยู่ในฝูงชนนี้ครับ แตกตื่นกันถามว่าใครหนอแล้วรู้ว่าคนนี้คือพระเยซูคริสต์แล้วก็ยกมือรับเชื่อแล้วครับ แล้วก็ติดตามด้วยครับวันนั้นโฮสนากันด้วยครับ ตามกันมาอยู่พักหนึ่งครับอะไรทำให้ฝูงชนนี้เปลี่ยนไป พี่น้องครับคำถามนี้ไม่มีคำตอบชัดเจนนะครับ คุณต้องไปศึกษาพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งที่จะรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่จะทำให้แต่ละคนเปลี่ยนแปลงไปอาจจะมีฝูงชนกลุ่มผู้ชายกลุ่มผู้หญิงคน ขายของคนในตลาดเจ้าของลา หรือแม้กระทั่งคนที่อนุญาตให้ใช้ลาของเขาเอง คนแถวนั้นคนที่สรรเสริญพระเจ้าคนที่เอาเสื้อตัวเองปูคนที่ใช้ใบไม้มาปูมีคนมากมายครับที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นและเราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับ คุณจะเป็นคนปูเสื้อหรือเปล่าหรือตัดกิ่งใบไม้หรือคุณจะเป็นคนอนุญาตให้ใช้ลาลูกลาคุณคุณจะภูมิใจมากกว่านั้นว่าพระเจ้าเสด็จมาประทับบนลาของฉันโอ้โหลาฉัน ปัดปัดปัดฝุ่นนี่เอาไว้ ปล่อยเช่าเลยนี่ลาที่พระเยซูนั่งนะ คุณอาจจะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นคุณอาจจะชื่นชมยินดีคุณจะเชื่อสุดใจ แล้วอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น คำถามนี้ ต้องการคำตอบจากเราครับ คุณ เป็นคนพวกไหนกัน พวกที่ติดตามพระเยซูคริสต์แม้ว่าถึงแม้ว่าถึงเวลานั้น พวกปุโรหิตมาบอกแล้วพระเยซูคริสต์ฉันจะตรึงพระเยซูคริสต์บนกางเขนคุณจะเป็นคนพวกไหนครับคุณจะบอกตรึงเขาเสียตรึงเขาเสีย หรือคุณจะเป็นคนที่ ยังติดตามพระองค์อยู่ ไม่ยอมปล่อยพระองค์ไป คุณเป็นคนพวกไหนกัน ผมตั้งคำถามนี้ไว้สำหรับฝูงชนจำนวนมาก แล้วก็พวกเราที่เป็นหนึ่งในฝูงชนด้วย เราเป็นคนที่ติดตามพระองค์อย่างสุดหัวใจหรือเปล่าเราเป็นคนที่ยอมให้สถานการณ์หลายๆอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลงเราหรือเปล่าวันนี้คำถามนี้ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเราครับ และพระเจ้าเองต้องการให้เราคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ในอดีตเพื่อเป็นสิ่งที่สอนใจเราในวันนี้ครับ ให้เราหลับตาแล้วก็คิดถึงคำถามนี้ที่พระเยซูคริสต์ อยากจะได้ยินจากปากของเราที่จะเป็นคำตอบ ให้เราตอบพระองค์ด้วยกัน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเราเองรู้ว่า มีหลายอย่างที่เปลี่ยนใจของคนได้ ความผันแปรของเหตุการณ์ ดินฟ้าอากาศเงินทองอำนาจชื่อเสียงต่างๆหรือจะเป็นอะไรก็ตามที่สามารถเข้ามาล่อลวงฝูงชนเหล่านั้นให้หลงไป จากคนที่เคยสรรเสริญกลายเป็นคนที่บอกให้ตรึงเขา จากคนที่เคยบอกว่ารักพระองค์ติดตามพระองค์อย่างสุดหัวใจสรรเสริญโฮสนาพระองค์ จะกลายเป็นคนที่ทิ้งพระองค์และวิ่งหนีไป เป็นคนที่กลัวตายและยอมปฏิเสธพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยให้สิ่งเหล่านั้นห่างไกลชีวิตของเรา ขอพระเจ้าตระเตรียมเราที่เราจะเรียนรู้ประสบการณ์ของคนเหล่านั้น เข้ามาเพื่อที่จะใช้ปกป้องคุ้มครองความเชื่อของเรา ให้เราเป็นคนที่ติดตามพระองค์ตลอดเวลา ให้เราเป็นคนที่บอกกับพระองค์ว่าเราจะไม่ละทิ้งพระองค์ไปไหน เพราะเราจะโฆษณาและสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตของเรา เราจะอธิษฐานสิ่งนี้ในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ